อ่ะอันนี้เพราะว่า ความสูญเปล่าในกระบวนการเนี่ยจริงๆมันเริ่มต้นมาจากโรงงาน โรงงานเราก็คิดถึงเราเข้าใจอยู่แล้วใช่ไหมโรงงานก็ผลิตผลิตผลิต แต่หลังๆหลังๆจึงไม่เดี๋ยวนี้ไม่หลังละ คือมันเริ่มมาใช้กับกับในสำนักงานได้ ใช้กับเรื่องการเงินก็ได้ ใช้กับโรงพยาบาลก็ได้คือสามารถเอาแนวคิดความสูญเปล่าทั้งหลายเนี่ยมาใช้ได้หมด มาใช้ได้หมด มันมันจึงแยกเอกสารออกมาเป็นความสูญเปล่า เจ็ดประการในโรงงาน กับสำนักงาน ท่านก็ได้ประโยชน์ทั้งสองอัน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โรงงานสำนักงานนะมีสองอันนะอ่ะไหนช่วยมาลองอ่านกันไปทีละข้อละข้อหน่อยละกันเพื่อให้มันผ่านตานะแต่อันนี้จารย์เกรงว่าจะอ่านไม่ค่อยเห็นอ่าน่าจะได้แต่คือของท่านมีอยู่ตรงนี้อยู่แล้วไงจารย์เลยออกมาต่างหาก นะครับอ่าอย่างเช่นอันนี้พูดถึงโรงงานก่อนนะพูดถึงโรงงานก่อนอ่าอันที่หนึ่งคืออะไร ผลิตมากเกินไปใช่ไหมผลิตมากเกินไปแต่เขาบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ขออนุญาตอ่านทางนี้ดีกว่าตรงนี้ก็มองไม่ค่อยเห็นอยู่แล้ว เราผลิตสินค้าที่มากเกินไป มากเกินไปก็ทำให้เกิดเสียเวลาทรัพยากรแรงงานโดยไม่จำเป็นเกินความจำเป็น เราก็รู้อยู่ว่าผลิตมากเกินไปเกิดอะไรขึ้นเกิดการสะสมของพัสดุคงคลังเพิ่มขึ้นไหมฮะ เพิ่มขึ้นถูกไหมอ่าแล้วผลิตมากเกินไป work in process เพิ่มไหมฮะ เพิ่มนะดูตามอาจารย์พูดตามไปนะฮะ work in process เพิ่มขึ้นถ้ารู้จัก work in process ใช่ไหม งานระหว่างกระบวนการนะอ่า พอ work in process เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นบางทีเสียพื้นที่ในการจัดเก็บที่อาจารย์บอกแล้วถูกไหมฮะ ขนย้ายวัตถุดิบเกินความจำเป็นมีไหมฮะ มันกระทบหมดเลยมากเกินไปขนก็เกินความจำเป็นมันกระทบหมดทุกอย่างนะครับอ่าเกิดต้นทุนค่าเสียโอกาส ค่าเสียโอกาสต้นทุนจมนะครับ เกิดค่าความเสื่อมราคาทางกายภาพอย่างที่พี่เขาบอก physical depreciation ถูกไหมฮะ อ่านี่คือความสูญเสียนะครับให้ท่านตระหนักเอาไว้นะฮะ แล้วก็ผลิตมากเกินไปคือมีแนวโน้มที่จะไม่ได้รับการแก้ไขทันทีเนื่องจาก ผลิตต่อหน่วยต่ำที่อาจารย์บอก อย่างเงี้ยเวลาเราพวกเนี้ย ท่านเห็นสไลด์ด้านหลังไหม ด้านหลังนี่เห็นไหม นี่คืออะไร เขาบอกว่าถ้าวิธีปรับปรุงเรื่องพวกนี้ ต้องเน้นเรื่อง just in time อ่าวางแผนการการวางแผนการผลิตแบบรวมหรือจะสมดุล line balancing อ่ะ line balancing อ่ะท่านรับผิดชอบต้องมารู้จัก line balancing อ่ะมันเป็นวิชาหนึ่งของวิศวกรรมอุตสาหการ สถานการณ์นี่คือนี่คือให้เห็นภาพว่าปัญหาที่เกิดขึ้น อาจารย์เขียนปัญหาขึ้นมาให้ท่านนึกถึง โอ้ยมันมีมากกว่าที่คิดว่ะโอ้ต้นทุนจมก็มีเหรอวะ อ๋อมีความเสื่อมทางทางกายภาพก็มีเหรออ่ะให้เห็นภาพแล้วแก้ยังไงอ๋อแก้โดยการ อย่างเงี้ยซึ่งท่านเกี่ยวข้องหรือเปล่าอาจารย์ไม่รู้นะไม่รู้นะ อ่านี่นะอ่ะสมมุติสินค้าคงคลังสินค้าคงคลัง อ่านะครับสินค้าคงคลัง อันนี้ก็รู้อยู่แล้วต้นทุนเพิ่มมากขึ้น นะครับเพิ่มเนื้อเพิ่มเนื้อที่จัดเก็บดอกเบี้ยจากต้นทุนจมคือ sunk อ่ะ sunk ที่แปลว่าจมอ่ะ sunk cost นะแล้วก็สินค้าคงคลังมากงานเอกสารมากไหมฮะ งานเอกสารมากนะครับมีบุคลากรจัดเก็บเกิดความเสื่อมสภาพมันก็สอดคล้องกันอันนั้นคือสินค้าคงคลังก็พูดในแง่ของสินค้าวัตถุดิบเสร็จเลยก็ได้หรือว่าเป็นสินค้าระหว่าง ระหว่างกระบวนการก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็ สินค้าคงคลังมากๆเกิดค่าเสื่อมราคาจากอุบัติเหตุค่าเสื่อมราคามันมีมันมีหลายหลายอย่างนะ เสื่อมราคามีทางทางเสื่อมทางไอ ทางกายภาพเสื่อมจากอุบัติเหตุก็มีอันนี้คือหลักเศรษฐศาสตร์วิศวกรรม เสี่ยงจากอุบัติเหตุคือไฟไหม้น้ำท่วมก็คือจากราคาร้อยหนึ่งเหลือศูนย์เลย ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้นะครับซึ่งก็ต้องใช้หลักของเศรษฐศาสตร์วิศวกรรมในการแก้หรือใช้ระบบของ จิส ก็ได้ just in time นะครับแล้วก็ อันนี้จะคล้ายๆกันนะฮะ line balancing แล้วก็รู้จัก visual control ไหม visual control แก้ได้ visual control visual control เป็นไงฮะ visual control รู้ครับนี่คือหมายถึงว่าเข้าใจตรงกันไหมคือใช้อยู่ไหม ใช้อยู่ใช่ไหม visual control มันเป็นระดับที่บอกการสื่อด้วยด้วย จริงๆ visual control มัน มันเป็นการสื่อด้วยระบบประสาทสัมผัสด้วยด้วยการมอง ปกติ visual control ไม่ใช่ดิคือการจริงๆมันหัวข้อใหญ่คืออ่า การสื่อด้วย ระบบ ประสาทสัมผัส จริงๆมันเป็นหัวข้อนี้ ตัวใหญ่มันเป็นหัวข้อนี้ระบบประสาทสัมผัสมันก็จะมีทั้ง ตาหู จมูกลิ้น กาย จริงๆมันคือจริงๆ Visual Control มันอยู่ในหัวข้อนี้แต่เผอิญว่าตาเนี่ยใช้มากสุด ใช้มากสุดมันจะเป็นเป็น Visual อ่า Control ไป Visual Control ไปเช่นระดับระดับอ่าอะไร เช่นตามอ่า ตารางบอก ผลผลิตในแต่ในแต่ละในแต่ละวันถูกไหมแต่ละวันเวลาหัวหน้ามาตามงานก็มาดูอ๋อ ครึ่งเช้าผลิตได้เท่านี้เฮ้ย หลุดจากแผนผลิตไปละอ่ะเขารู้ละไม่ต้องมานั่งถามผลิตได้กี่ชิ้นพนักงานไปนับก่อนเสียเวลาพนักงานทำก็บอกบอก visual control เหมือนกันถูกไหม หูจมูกลิ้นตรงเนี้ยมันก็มีแต่มันมีไม่เยอะ ตาเนี่ยเขาเรียกว่าสื่อได้มากที่สุด มองเห็นได้มากที่สุดจึงเป็น visual control หรือบางทีเขาเรียกว่า visual management ก็ได้เหมือนกัน สินค้าคงคลังเกี่ยวอะไรเช่นเราอาจจะตั้งระดับสมมุติในงานเอกสารเนาะ งานเอกสารในในงานสำนักงานซื้อ เอกสารเครื่องใช้สำนักงานบางอย่างมากเกินไปถือว่าเป็นต้นทุนจมไหม จมถูกไหมจมถูกไหมแล้วอาจจะบอกว่าอ่ะสมมุติว่ากระดาษ ถ้าไม่ถึงระดับนี้ กระดาษสำนักงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ไม่ถึงระดับนี้ ยังไม่สั่ง นึกออกไหมนึกออกไหมยังไม่สั่ง ไม่อย่างนั้นมันกลายเป็นว่าเอาเอาเอาเขาเรียกว่าเอาความคิดความรู้สึกอ่ะเฮ้ยมันน้อยแล้วเว้ยสั่งดีกว่าบางทีสั่งมาก็ยังเยอะอยู่เลยเงี้ยก็ถือว่าเป็นต้นทุนจม แต่ถ้าเราตั้งระดับอ่ะระดับนี้นะเรารู้แล้วเรามี lead time ในการสั่งกระดาษสองสัปดาห์แล้วเรามีพฤติกรรมการใช้อ่าอ่าสัปดาห์ละแค่ไหนแค่ไหนแค่ไหนแล้วก็สั่งมาแค่นี้อันนี้ถือว่าเป็นการประยุกต์ใช้ Visual Control ในกับสินค้าคงคลังก็ได้ นะครับอ่านี่เป็นต้นเนาะสินค้าคงคลังนะถ้าดูเอกสารตามนี้ไปนะตามนี้ไปนะ อ่าย้ำอีกทีนะเพราะว่าเดี๋ยวท่านต้องท่านต้องทำเวิร์กช็อปตัวนี้นะครับ อ่าการรอคอย อ่าการรอคอยเป็นไง ดูตามเอกสารนะไม่ไม่ไม่ต้องดูที่ที่สไลด์นะฮะ เกิดต้นทุนสูญเปล่าของเครื่องจักรแรงงานต่างๆถูกไหมถ้าเครื่องจักรหยุดผลิต รอคอยก็เกิดปัญหานะครับต้นทุนค่าเสียโอกาสต้นทุนจม ผลิตล่าช้า รอคอยที่ผลิตล่าช้าเลยถูกไหม ปัญหาส่งมอบช้าไหมฮะ P Q C D S M D E รู้จักไหม พูดที่พูดที่พูดพูดรวมๆอ่ะ Product Quality Delivery P Q Cost อ่ะ S M D E ไม่เป็นไรอันนี้คือ อ่าอ่าคือการควบคุมคุณภาพทั้งหมดนะฮะ อ่างานที่ส่วนเกี่ยวข้องอื่นๆก็ติดขัดไปด้วยเนื่องจากการรอคอยนะครับที่สำคัญ การรอคอยมันจะไปส่งต่อขวัญและกำลังใจของพนักงานได้ รองานไงรองานเฮ้ยทำไมแผนกเราผลิตแล้ววางแผนไม่ดีอะไรเงี้ยก็ส่งผลได้นะครับ อ่าโอเคนะฮะส่งผลต่อการปรับเครื่องจักรและประสิทธิภาพของเครื่องจักรลดลงนะครับ ก็ต้องใช้วิธีการจัดสมดุลและที่สำคัญ มีอันนึงที่เขียนว่าการวิเคราะห์การไหลของงาน การวิเคราะห์การไหลของงาน เดี๋ยวเราจะได้เรียนกัน เพื่อป้องกันการรอคอย นะครับการเคลื่อนไหวต่อไปเป็นการเคลื่อนไหวนะฮะการเคลื่อนไหวนะครับเกิดปัญหาเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นนะครับ ปัญหาที่เกิดจากการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นคืออาจจะมีการวางผังโรงงานวางอุปกรณ์ไม่เหมาะสมหรือ plant layout นะครับอาจจะขาดจากการทำกิจกรรมห้าสอแล้วก็ขาดอาจจะทำจากขาดเรื่อง Visual Control หรือขาดมาตรฐานการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง นะครับ ปัญหาการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นก็จะไม่เกิดเกิดมูลค่านะครับ อาจจะเนื่องว่าเคลื่อนไหวไม่จำเป็นอาจจะ หลักเอ่อ ergonomic กายศาสตร์ก็เป็นไปได้ ถือถือว่าอยู่ในเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นเช่นนั่งทำงานแล้ว ยกตัวอย่าง ถ้าในสำนักงานก็คือสมมติคอมพิวเตอร์นั่งเตี้ยไปนั่งสูงไประยะไม่ได้ หรือคนทำงานต้องหยิบอยู่หน้างานต้องไปเยื่อมเอื้อมหยิบนี้บ่อยๆอย่างเงี้ยนึกออกไหมนี่คือเคลื่อนไหวไม่จำเป็น อย่างนี้หรือของอยู่ไกลวัตถุดิบอยู่ไกลไง ช่างจะซ่อมเอื้อมไม่ไหวไม่จำไม่จำเป็นอย่างเงี้ยคือสูญเสีย หลักของการยศาสตร์ ergonomic นะครับวิธีจะแก้ก็ต้องใช้วิชาเรื่องการศึกษาการทำงาน motion study กับ ergonomic มาช่วยนี่เคลื่อนไหวไม่จำเป็นนะฮะ การขนย้ายนะครับก็ต้องปรับปรุงด้วยการทำ เรื่อง plant layout เรื่องทำห้าสอนี่คือให้เห็นภาพนะขนย้ายก็สูญเสียในเวลาในการผลิตเกิดต้นทุนเพิ่มในแง่ของการลดค่าน้ำมันน้ำมันต่างๆนะครับบ่งบอกถึงการทำกิจกรรมห้าสอและก็ไคเซ็น บางทีของลกนะฮะนะครับ ผลิตที่บกพร่องปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดความล่าช้าท่านอ่านตามนะท่านดูตามอาจารย์นะฮะไม่ต้องดูสไลด์ดูตามอาจารย์ไปเรื่อยนะครับ นะครับการผลิตที่บกพร่องบางทีก็บ่งบอกถึงกระบวนการผลิตที่ไม่มีประสิทธิภาพขาดระบบป้องกันความผิดพลาดที่เรียกว่าโพคาโยเกะ รู้จักไหมโพคาโยเกะ รู้จักไหมครับโพคาโยเกะหลักๆมีอยู่ในการป้องกันความผิดพลาดหลักๆรู้ไหมว่ามันมีอยู่สามอย่าง มีรู้ไหม รู้ไหม หลักของโพคาโยเกะนะคือมันป้องกันการผิดพลาดจริงๆหลักของการโพคาโยเกะเนี่ยมันป้องกันอยู่สาม สามอย่าง สามอย่างรู้ไหมฮะ หลักของโพคาโยเกะมันจะมีอยู่คือหนึ่งคือเตือน อ่าสองคือ อ่าหยุด สามคือบังคับ บังคับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็เรียนกัน คุณตามีเอกสารโพคาโยเกะใช่ไหมฮะแต่แต่ยังไม่ได้แจกตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเรียนกันเรารู้ว่าโพคาโยเกะจะมีหลักของมันอยู่สามอย่างที่อาจารย์พูดถึงสไลด์ช่วงช่วงบ่ายๆแล้วมีสามอย่างคือเตือนหยุดบังคับ ขับรถยนต์ ขับรถยนต์อ่ะอย่างนี้ดีกว่าอาจารย์พูดอยู่คนเดียวอ่ะโพคาโยเกะของท่านที่ท่านเข้าใจยกตัวอย่างให้อาจารย์หน่อย เช่นอะไร นับจำนวนขาด แล้วจะบอกไงฮะว่า ทำไงฮะบอกยกตัวอย่างให้อาจารย์หน่อยสิเราจะได้แชร์กันไง อ้าวทำอยู่ในงานไม่รู้เหรอ ยกตัวอย่างสักอันหนึ่งไหมฮะหมายถึงว่าเล่าก็ได้อ่ะ
ก็คือมีงานอยู่ถุงหนึ่งเนี่ยจำนวนถุงนั้นห้าสิบชิ้น
อ่า อ่าสิบชิ้นอ่า
ส่งมาลูกค้าพอลูกค้าแจ้งมาว่าสินค้าไม่ครบ
สี่สิบแปด
อ่าครับเกิดการเรียกว่านับมือ
อ่า
ก็เลยทำเป็นจิ๊ก
อ่าเป็นจิ๊ก
แล้วก็มาสวมสวมสวมห้าสิบตัว
อ่า
แล้วก็เทใส่ถุงลง
อ่าแสดงว่าถ้าถ้าจิ๊กนี่คือไม่ครบมันก็จะเห็นเลย
มันก็ ใช่ครับ
โดยไม่ต้องมานั่งนับถูกไหมอ่า อันนี้เขาเรียกว่าระบบอะไรระบบบังคับ เข้าใจไหมคือบังคับให้คุณต้องครบห้าสิบถ้าไม่คุณไม่เห็นไม่ครบห้าสิบมันมองดูอ๋อ ไม่ครบไม่ต้องสนใจบางบางอย่างก็เป็นระบบอะไรคือ ชั่งน้ำหนักได้ไหม สมมุติสมมุตินะโกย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 คือ คือเพอว่าน้ำหนักหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันอาจจะห่างกันเยอะห่างกันเป็นขีดไงชั่งน้ำหนักปึ้งลงไปปึ้งตั้งโอเคถึงแล้วส่งไปไม่ต้องนับจำนวนชิ้นไงชั่งน้ำหนักเอาก็ได้ ระบบเตือนเป็นไงระบบเตือน ขับรถยนต์ มันก็จะมีน้ำมันหมดได้ไหม ได้ถูกไหมน้ำมันหมดได้ก็เตือนใช่ไหมหรือ ดึงเบรกมือขึ้นสัญญาณเบรกมือได้ไหม ได้ขึ้นได้ขึ้นได้เตือนไงแต่ระบบเตือนคือประเด็นมันคือว่ามัน คนในกระบวนการผลิต จะหยุดหรือไม่หยุดก็ได้ คุณขับรถยนต์น้ำมันเตือนหมดรถมันหยุดไหม มันก็ไปมันต่อคุณขับเบรกมือมันเตือนแสงขึ้นมาคุณหยุดไหม หรือเครื่องมันไม่ดับ ถูกต้องมันมันก็ลากต่อไปซึ่งมันอาจจะส่งผลต่อ สินค้าในรายผลิตได้ นี่คือระบบเตือน แต่ถ้าระบบแบบหยุดแบบหยุดเลยเดี๋ยวนี้มอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่เป็นไง สตาร์ทถ้าไม่ถ้าไม่กดเบรกมือ หรือไม่เอาขาตั้งขึ้นเป็นไงฮะ สตาร์ทไม่ติดคือนี่คือระบบแบบหยุด คุณทำไม่ได้คือแบบหยุดให้คุณทำงานไม่ได้ รถยนต์รุ่นใหม่ก็ก็มีระบบแบบเตือนที่มากขึ้นเตือนด้วยแสง ดึงเบรกมือไงก็มีแสงแต่บางทีมองไม่เห็น ก็เตือนด้วยเสียง รถของอาจารย์เนี่ย ดึงเบรกมือแล้วอาจารย์ลืมสังเกตก็ขับไปสักพักหนึ่งตึ๊ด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 เฮ้ยอะไรวะอ๋อเบรกมือมันเตือนอีกเป็น second เตือนเตือนครั้งที่สอง ถูกต้องไหมแต่เราฝืนได้ไหมฝืนได้ไหม ก็ขับแพ้ไปแพ้ไปได้ระบบเตือนจึงระบบเป็นระบบที่ไม่ได้บอกว่าสินค้าในกระบวนการผลิตจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าผู้ผู้ผู้ควบคุมกระบวนการไม่สนใจสิ่งที่เตือนนั้น นี่คือโพคาโยเกะ ระบบบังคับอ่าเดี๋ยวเราค่อยคุยดีกว่าเดี๋ยวค่อยคุยเนาะเพราะเป็นเรื่องของโพคาโยเกะ นะครับอ่าผลิตที่บกพร่องก็อาจจะเกิดจาก ขาดโพคาโยเกะนะครับแล้วก็มีแนวโน้มถึงวัตถุดิบที่เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบคุณภาพ วัตถุดิบอะ มีแนวโน้มว่าผ่าน การตรวจสอบรับวัตถุดิบอะ ได้ไม่ดีพอทำให้ทำให้ทำให้วัตถุดิบออกมาที่เอามาผลิตอะมันไม่ได้คุณภาพถูกไหมเอาของคุณภาพต่ำอะ material supply เข้ามาต่ำอะมีแนวโน้มมีแนวโน้ม ปกติที่นี่มีการชักสิ่งตรวจสอบเพื่อการยอมรับอะไรอย่างนี้ไหมฮะ มีไหมจะมี คิว ซี มาชัก ทำ curve ทำอะไร อ่าก็เป็นสุ่มอะสุ่มเพื่อการยอมรับ random อะไรอย่างเงี้ยนะเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ อ่านะครับอันนี้ผลิตที่บกพร่อง วิธีแก้ปัญหาเลยคือถ้าเราเห็นสินค้าในบกพร่องนี้มันต้องใช้ กิจกรรมกลุ่มคุณภาพ คิว ซี ซี ถ้าเป็นทางการนะถ้าไม่เป็นทางการก็ตั้งกลุ่ม ในเฉพาะในทีมขึ้นมาแก้ปัญหาใช้ เซเว่น คิว ซี รู้จักไหมฮะเครื่องมือคุณภาพเจ็ดชนิด นะอาจารย์ก็สอนเรื่องนี้สอนใน Honda สามรุ่นนะฮะ นะครับแล้วก็ใช้ Visual Control Poka-Yoke ใช้ ดับเบิลยู ไอ อะไรก็ได้และแนวคิดของการประกันคุณภาพก็ได้ จะไม่ลง detail นะอาจารย์บอกให้รู้ว่ามันมีวิธีการแก้ไข แนวคิดการประกันคุณภาพอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือเราก็ข้อหนึ่งที่ ที่อาจารย์เขียนมาคือปลูกฝังจิตสำนึกด้านคุณภาพให้กับพนักงาน และแนวคิดที่เป็นรากฐานสำคัญของคุณภาพ คือผู้ปฏิบัติงานต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบ คุณภาพในงานที่ทำขึ้น อันเนี้ยจิตสำนึกตรงเนี้ยต้องสำคัญ เข้าใจว่าที่นี่ก็มีอยู่แล้วว่าเราอยู่งานของเราเราต้องรับเป็นคนรับผิดชอบคุณภาพถูกไหม เนี่ยแนวคิดตัวเนี้ย ครับ อ่ากระบวนการทำงานซ้ำซ้อนกระบวนการทำงานซ้ำซ้อนนะครับซ้อนนะครับ อ่ามีการตรวจสอบมากไปอ่าอย่างที่พูดแล้วนะครับกระบวนการผลิตไม่มีประสิทธิภาพทำให้มีการทำงานมากขึ้นการจัดลำดับการทำงานไม่เหมาะสม นะครับทำให้ซ้ำซ้อนได้ อ่านะครับ แล้วก็กระบวนการทำงานเกิดการเขาเรียกว่าจุกตัวของสินค้านะฮะของของของอ่าของกระบวนการผลิตนะครับ มันบ่งบอกว่ามันต้องต้องได้รับการแก้ไขในการทำเช็คและแอคนะฮะวงจร พี ดี ซี เอ นะครับก็ต้อง อ่า ต้องต้องแก้โดยการใช้เครื่องมือคุณภาพสร้างกิจกรรมคุณภาพแล้วก็ต้องผู้บริหารและหัวหน้างานก็ต้อง วินิจฉัยกระบวนการผลิตว่ามันทำงานซ้ำซ้อนกันนะ จริงๆไม่ใช่หน้าที่ของระดับปฏิบัติการแล้วนะต้องระดับหัวหน้างานกับระดับผู้บริหารมาดูเอ้ยมัน กระบวนการเขาต้องเป็นผู้วินิจฉัยกระบวนการ หลักของการควบคุมคุณภาพมันจะมีอยู่ มันจะมีอยู่ประมาณว่า อ่าอยู่ประมาณว่า มันจะแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนของผู้บริหาร ส่วนของหัวหน้างาน ส่วนของพนักงานปฏิบัติการ หัวหน้างาน ตรงเนี้ยจะต้องรับผิดชอบเรื่องคุณภาพในการผลิตของตัวเอง ตอนนี้จะคือร่วมกันในการวินิจฉัย วินิจฉัยขบวนการคือวินิจฉัย process อ่ะเดี๋ยววันนี้เราได้เรียนแผนผังการไหลของกระบวนการเนี่ยเราได้เรียน ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของของหัวหน้างานที่ต้องวินิจฉัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผู้ปฏิบัติการเป็นผู้ที่ทำตามขบวนการ แต่วันนี้เราเรียนก็คือเราก็ได้ไปประยุกต์ใช้ด้วยนะครับนี่หลักของการควบคุมคุณภาพใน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  process นะฮะอ่ะอันนี้คือเรื่องของโรงงานถูกไหมพอมองเห็นภาพไหมพอมองเห็นภาพไหม <laughs> อ่าไม่ไม่ใช่คือเขาบอกหนูไม่ค่อยรู้เขาถึงสำนักงานไงเดี๋ยวจะเจอสำนักงานต่อไปอ่านี่คือโรงงานนะคิดว่าคนโรงงานก็น่าจะเห็นภาพบ้างนะอ่าส่วนของสำนักงานนิดนึงเนาะนิดนึงนะก่อนทำเวิร์กช็อปนะนิดนึงนะอ่าสมมุติว่าถัดมาเป็นกระบวนการสูญเสียในสำนักงานนะฮะสำนักงานเช่นทำเอกสารซ้ำซ้อนโดยขาดการประสานงานกันในทีมเป็นต้นมีไหมค่อยๆนึกถึงนะมีไหมการทำรายงานที่ไม่มีใครอ่านไม่เกิดประโยชน์ในการใช้เวลาแรงงานและทรัพยากรทำรายงานก็คือทำให้มันผ่านๆไปไม่มีใครอ่านอันนี้เปลี่ยนโหมดเป็นโหมดสำนักงานแล้วนะสำนักงานนะหรือการเตรียมข้อมูลที่ยังไม่ได้ใช้งานเลยแสดงว่าเราอาจจะไม่ได้วางแผนหรือจัดลำดับความสำคัญของงานคือเตรียมงานไว้ก่อนแต่ยังไม่ได้ใช้เลยอย่างเงี้ยตั้งตั้งหลายเดือนกว่าจะใช้ก็ถือว่าเราไม่ไม่โฟกัสงานอ่ะไม่จัดลำดับสำคัญความสำคัญของงานนะครับการพิมพ์งานเดิมซ้ำส่งอีเมลซ้ำหรือส่งแฟกซ์ซ้ำเนื่องจากอาจจะเกิดจากการจัดเก็บข้อมูลและค้นหาข้อมูลทำได้ยากนี่เป็นต้นการสื่อสารแล้วเข้าใจไม่ตรงกันต้องชี้แจงกันมากขึ้นหรือเกิดความไม่เข้าใจในวัตถุประสงค์ของข้อความนั้นในแตกต่างกันในแต่ละกลุ่มหมายถึงว่าพอกระบวนการผลิตที่มากเกินไปในสำนักงานเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องของตัวสินค้าละการพูดกันเยอะๆหรือทำงานผิดหรือจะต้องชี้แจงกันมากขึ้นอ่ะเช่นนโยบายส่งมาแล้วเราจะต้องมาพูดซ้ำพูดซากเงี้ยเยอะขึ้นเนี่ยถือว่าเสียเวลาในการทำงานเป็นความสูญเสียนะครับเป็นความสูญเสียนะครับก็คืออันนี้ต้องแก้ด้วยเรื่องการก็เรียกว่าการฝึกเรื่องการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพให้ทุกคนรับรู้ในนโยบายที่มาหรือความต้องการให้รับรู้ได้อย่างเขาเรียกว่าไม่ไม่เกิดการต้องทำซ้ำนี่คือกรณีที่ผลิตมากเกินไป หรือสินค้าคงคลังอันนี้ขออนุญาตเป็นแบบพูดให้ฟังนะเพราะเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาจาก Seven Wastes มันต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้นะฮะอาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับก็ท่านก็ฟังดูตามนี้นะฮะ อ่า สินค้าคงคลังก็ ทำเอกสารบางคนต้องเกี่ยวข้องกับเอกสารลงนามโดยผู้บริหารซึ่งบางทีทำแล้วทิ้งระยะเวลานานเกินไปเช่นว่าแทนที่จะทำไว้สามวันให้ให้หัวหน้าเซ็นอะไรอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นว่า ทำเอกสารชุดนี้อีกสิบห้าวันค่อยเซ็นอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือเร่งทำเกินไปอ่ะ อ่าอย่างเงี้ยคือกลายเป็นสินค้าคงคลังทันอาจารย์ไหม แทนที่เลขาหรือเราต้องทำเซ็นเนี่ยคือทำสักสองวันสามวันก็ได้จะได้ไม่ต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นกลับกลายเป็นว่าเอางานสิบห้าวันมาทำก่อนอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้ นะครับ อ่าหรือว่างานที่ต้องรอให้ผู้อื่นทำต่อ เราทำเสร็จแล้วมีผู้อื่นมาทำต่อเราแต่เขาก็ยังรออยู่ยังยังคือทำไวเกินไปอ่ะ คือทำก่อนกำหนดเอาไว้ง่ายคือทำก่อนกำหนดนะครับ อ่าหรือว่าสินค้าคงคลังก็อาจจะเป็นว่าในมุมของเวสในสำนักงานก็คือว่าเอกสารล้าสมัย ไม่เป็นประโยชน์ในการใช้งาน ก็เก็บไว้อยู่ได้ แทนที่จะทำห้าสองทิ้งไปเพราะไม่มีประโยชน์ในการใช้งานเลยเงี้ยก็ถือว่าเป็นสินค้าคงคลังนะในมุมของของสำนักงานนะ อ่าอุปกรณ์ที่ล้าสมัยเป็นสินค้าคงคลังของสำนักงานได้เพราะว่าจะเกิดการเปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บ นะครับตามอาจารย์ไปนะฮะ อ่า การรอคอยเป็นต้นเช่นการรอคอยคือ อ่าต้องรอคอยข้อมูลข่าวสารทำให้งานบางส่วนไม่สามารถทำต่อได้ ลองนึกนะเราต้องรออะไรบางอย่างหรือเปล่า หรือบางครั้งการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างเวอร์ชันกันก็มีผลทำให้การทำงานต้องเกิดการรอคอย เป็นไหม มีไหมบางทีเอาไฟล์มาส่งนี้เปิดไม่ได้อะไรเงี้ยเนื่องจากว่ามันไม่ compatible กันอย่างเงี้ย ค่อยๆนึกนะฮะสำนักงานนะสำนักงานจะเห็นภาพที่ค่อนข้างยากนิดนึง นะครับ อ่าการเคลื่อนไหวอันนี้ชัดเจนคือค้นหาเอกสาร ที่จะ ที่ต้องมีการเคลื่อนที่มากเกินไปในกรณีที่มีการจัดเก็บวางในต่างที่กัน ต้องใช้เอกสารก็ไปวางตรงนี้ที่หนึ่งวางที่หนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เสียเวลาเดี๋ยวตอนที่ทำอ่ะท่านก็ต้องอ่านอันนี้แหละเพื่อจับไอเดียให้ได้อาจารย์มา intro รอบหนึ่งให้เข้าสมองท่านก่อนนะครับ อ่า หรือวางตำแหน่งที่ไม่เหมาะสม อ่า และถ้าการจัดเอกสารในระบบไม่ดีส่งผลให้เสียเวลาในการค้นหาเอกสารอีกต่างหาก นึกออกใช่ไหม Filing แค่นี้เอง Filing Management เท่านั้นเอง นะหรือค้นหาไฟล์ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกัน ถ้าจัดไม่ดีข้างนอกข้างในจะคล้ายๆกัน นะครับ อ่าหรือการค้นหาข่าวสารจากข้อมูลจำเรื่องนี้ได้ไหม นี่เป็นต้นนะนี่คือการเคลื่อนไหวนะค่อยๆค่อยๆนั้นนะเดี๋ยวจะมาประกบนะ อ่าการขนย้ายนะครับขนย้ายนะครับ การขนย้ายนี่อาจจะมองยากหน่อยนะฮะก็คืออาจจะเป็นเรื่องของส่งเอกสารที่ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ขนย้ายอาจจะมองยากหน่อยของสำนักงานนะครับ หรือจัดเก็บเอกสาร เขาบอกว่าถ้าเราจัดเอกเอกเอกสารมากเกินไปซึ่งเอกสารนั้นอาจไม่มีความจำเป็นที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบหรือเกี่ยวข้องกับการผลิตอ่ะที่มีเอกสารสำนักงานเยอะเราไม่เกี่ยวข้องเลยมันก็หนึ่งคือเสียพื้นที่ไหมสองบางทีจะต้องยกไปยกมาเขาถือว่าอยู่ในหมวดการขนย้ายทำให้เราสูญเสียเวลามันไม่มีประสิทธิภาพเลย นะครับส่วนการกรอกข้อมูลผลิตที่บกพร่อง สำนักงานนะพิมพ์ข้อมูลผิด ใส่รหัสผิดส่งเอกสารที่ยังทำไม่เสร็จส่งให้แผนกอื่นอย่างเงี้ย ถือว่าผลิตบกพร่องนะถือว่าผลิตบกพร่องนะ แล้วก็เอกสารหายระหว่างทำงานอย่างเงี้ยถือว่าเป็น defect ของสำนักงานนะครับก็ต้องทำมาตรฐานปฏิบัติงานทำกิจกรรมห้าสอ นะครับ อ่านี่นะฮะใช้โพคาโยเกะอะไรก็ว่าไป กระบวนการทำงานซ้ำซ้อนเช่นทำรายงานแสดงผลที่มีผลของข้อมูลต่างๆซ้ำซ้อน การการกรอกข้อมูลซ้ำอาจมาจากการออกแบบฟอร์มที่เก็บข้อมูลที่ไม่รัดกุมกรอกซ้ำอีกทีนึงอ่ะไม่รู้จะกรอกไปไหนอะไรเงี้ยเป็นต้นนะออกออกแบบข้อมูลแล้วก็ยังมามาประมวลผลซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ อ่าแล้วก็ การหรือว่าการวางแผนปฏิบัติงานไม่ดีของหัวหน้าทำให้ทำให้เกิดการมอบหมายงานที่ซ้ำซ้อนกันก็ได้ เป็นต้นนะค่อยๆคิดตามนะ โอเคก็ต้องทำไคเซน visual control อะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้คือเจ็ดตัวอย่าง ใครเกี่ยวข้องกับส่วนไหนท่านก็ดูส่วนนั้น เกี่ยวข้องกับส่วนไหนก็ดูส่วนนั้นนะดูค่อยๆดูไปนะท่านต้องค่อยๆคิดค่อยๆคิดนะครับ เห็นเวิร์กช็อปอันที่หนึ่งก็คือที่อาจารย์บอกว่าให้ทำอะไรให้ให้ดูว่า นึกซิว่ากระบวนการส่วนไหนน่าปรับปรุงได้ก็ จั่วหัวให้ท่านนิดนึงอ่ะเพื่อมาผูกต่อกับเรื่องนี้นะครับซึ่งตรงไม่ตรงอาจารย์ก็ไม่รู้แหละแต่ก็คือให้ท่านคิดเอาไว้ นะครับ อ่า ก็ ช่วยค้นหาความสูญเปล่า อ่าคุณตาแจกเวิร์กช็อปแล้วใช่ไหมฮะ ครับค้นหาความสูญเปล่าในกระบวนการหน่อยใครเกี่ยวข้องกับโรงงานท่านก็ค้นในโรงงานสำนักงานท่านก็ดูตัวเองนั่นแหละโดยเอาเอกสารตรงนี้ประกอบเข้ามานะครับ ช่วยกันนะฮะช่วยกันค้นนะฮะ ทั้งของตนเอง ทั้งของตนเองก็คือเวลาค้นค้นของตัวเองนะไม่ต้องไปค้นแผนกอื่นนะดีจังเลยฉันไม่ช่วยดูแผนกอื่นให้ไม่ต้องยุ่งแผนกเขานะค้นหาตัวเองแต่แชร์ลงส่วนกลาง นะครับ
แต่แต่แต่เลยคนเรา
อ่า คืออาจารย์ให้เวิร์กช็อปเนี่ยคือให้คนละใบแต่เวลาเขียนเนี่ยเดี๋ยวทำใส่ flip chart พอได้สรุปแล้วไงสรุปหมดแล้วไงก็ใส่ flip chart ไป